วัดป่าดอนหายโศกก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยหลวงพ่อดอกเตอร์สะอาดทิโตภโส หรือท่านพระครูสิทธิปภากร สมัยนั้นท่านก็อยู่กับหลวงปู่เทศ ก่อนหน้านั้น ท่านก็ศึกษาในเรื่องปริยัติอยู่กับ หลวงพ่อวิริยัง พอศึกษาปริยัติเป็นที่พอใจแล้วก็มาออกปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้ง แล้วก็ได้ธุดงค์มาพื้นที่บริเวณนี้ แล้วก็มีกำนันป๊อกปฏิบาลที่ท่านมีศรัทธาก็จึงบริจาคที่แปลงนี้ไว้ ให้สร้างขึ้นเป็นวัด ตั้งขึ้นเมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ปังกสังโฆ ตัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง ทุกขตาปันนาการะภูเตปฏิคันหะโต อัมหากังติคารตังหิตายาสุขายะอะระหัง โลกังสเทวกังสัมมาระกังสัพพมังปริสุทธัง ยังปะ ปูชยามิตามหังธัมมังศิลาสานามามิ วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
ตั้งแต่วันแรกที่หลวงพ่อท่านมาสร้างวัด ก็ได้ทำให้เป็นการปฏิบัติธรรม เทศครั้งแรกที่วัดป่าดอนหายโศก ก็เป็นเรื่องสติปัฏฐานสี่มีคนมานั่งสมาธิอยู่ประมาณหกสิบคน ตั้งแต่วันนั้นมาท่านก็ตั้งใจที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นวัดที่มีข้อปฏิบัตินำมาในเรื่องการปฏิบัติให้คนนั้นมีจิตใจที่สงบ จึงในระยะหลังเราก็ได้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ห้าของจังหวัดอุดรธานี สามารถที่จะให้ข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจมาปฏิบัติธรรมได้โดยที่ไม่เสียเวลา แล้วก็นอกจากนี้ที่วัดป่าดอนหายโศก พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์ก็ได้จัดรายการธรรมะรับอรุณอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงหกโมงเช้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการฟังธรรม ก็ไปได้ที่เว็บไซต์ ดอนไฮโซ ดอท เอฟ เอ็ม ดี โอ เอ็น เอช เอ ไอ เอส โอ เค ดอท เอฟ เอ็ม ถ้าเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรม ว่ามีตารางการปฏิบัติธรรมประจำปีนั้นในเดือนไหนบ้าง ที่เว็บไซต์ ดอนไฮโซ ดอท ซี โอ ดี โอ เอ็น เอช เอ ไอ เอส โอ เค